ผู้ติดตามให้โอกาสยายนงได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณหลายๆ สวนป่าผสมประสาน ไปนำคนเลยเนาะ มาตัวนี้นะ เพี้ยนเพี้ยน ให้กำลังใจเพี้ยนทุกคนจ้า ส่งกำลังใจให้เด้อ เพี้ยนกะสิมา มื้อแลงก็ลางมื้อก็สลับกันไป ลางมื้อก็เข้า ลางมื้อก็บ่เข้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันเด้อ อันเบิดก็เบิด อันบ่เบิดก็ตกอย่างเดียวจ้า แต่ว่าขาดช่วงมาเป็น เนี่ยเป็นไฮ่ลูกชาย ยายนงมานี่นะ เป็นไร่ของลูกจ้า เพราะฉะนั้นก็ขอโทษหลายๆ ที่ตอบบ่ผ่าน บ่หันใจเพี้ยน พอสมได้ก็สมให้กันให้มันแน่นๆ จับมือกันแน่นๆ พอสมได้ก็สมให้กันให้มันแน่นๆ จับมือกันแน่นๆ เอา พอ พอไป บ่อยากเล่นด้วย หมาผู้ใดหูนะ หมาเจ้าของไฮ่เขา หมาเด่น หมาเด่น เนย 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 การสนับสนุน การซอยผลักซอยดันกัน เอาอย่าเอาพอ ให้ผู้ติดตามให้โอกาสยายนงได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย บ่แม่นเจ้าของปานใดก็ได้ เพี้ยนๆ มาเบิ่งหั่น ว้า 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 มาลึงกัน เปรียบเพิ่นนี่นะ เอาไปเอามากับอันนั้นอันนี้ หลงกะหลงยากๆ เพี้ยนเลย เอาให้มันเสมอภาคกันไป เอาให้มันพอดี พอดี งามๆ พอดี คือเฮาเข้าไปตอบคอมเมนต์ เฮาไปตอบไลน์ก็เสีย พอแล้ว โอ้ นี่เด้อ มาตัวนี้นะสิ กลับ กลับบ้าน กลับบ้านไป ก็ต้องให้มันสมบูรณ์แบบ มีเวลาก็บ่ได้หลาย ก็ได้น้อยๆ ก็ยังดีจ้า เพี้ยนๆ ทุกคนค่ะ กินข้าวกับอีหยังขี้ดื้อแฮะ โอ้ย หมาหลังเอ็น หมาหลังอาน เพี้ยน อาทิเฮน อาทิเฮน ผักหวานงามเก่งเพี้ยนๆ ต้นบักใหญ่แล้ว ต้นผักหวาน เป็นเด้ คันเฮาสิมาส่องๆ เบิ่งแค่หั้นกะนี่รถกะคำหั้นละ เพี้ยนก็จะเป็นอย่างแค่กล้วยก็ได้บางหั้น ดูกล้วยเครือใหญ่จ้า ทุเรียนก็สวยๆ ข้างบ้าน หมาน้อยจ้า เด็กๆ ทั้งหลาย ใส่ข้าวไห้มาลอกปอกแปกพี่น้อง ทดสอบของเราจ้า ว่าหนองน้ำนะเพี้ยนๆ หนองน้ำให้เขา พอแล้วพอ ปัญหาทุกอย่างพี่น้อง อันนี้มีประสบการณ์ด้วยตัวเองกับยายหนง อะไร อะ จำกันไม่ได้เหรอ โอ้ โล่งกับทดสอบของเราจ้า ว่าหนองน้ำนะเพี้ยนๆ หนองน้ำให้เขา พอแล้วพอ มีเวลาก็มารูดใบไว้ จะได้กินหน้าหนาวนี่เนาะ หน้าแล้ง ขอบคุณสำหรับมื้อนี้ ที่มาให้ความ คือใจเฮานะ สิเบิ่งเพิ่นได้ส่ำใด พอนี้พอจบกัน ยาวหลายก็บ่ดี สั้นหลาย ใส่ข้าวไห้มาลอกปอกแปกพี่น้อง เอ๊ะ สวนป่าผสมประสาน ฝนตกมานิดๆ หน่อยๆ แล้ว เบิ่งน้ำฝายพี่น้อง ฝนอีกแล้ว ยายหนงนะ พักงานอีกหนึ่งวัน สิเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้า ส่วนตัวปานใด เวลาส่วนตัวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ทดสอบด้วยตัวเองของเราจ้า การพอดีเป็นอย่างไร ไป ไป กลับบ้าน กลับบ้านเร็ว ไป สิได้ลงน้อยลง แต่ยายนงก็ได้ลงหลายคลิปก็ย้อนว่าบ่หันผ่านอีหยัง ไม่มีอะไรผ่านเลย จะสำเร็จไหม ยายนงก็เพียงทดสอบ ทดสอบทุกสิ่งอย่าง นี่เข้าป่าเลยเด้อ เข้าป่า สวนป่านี่นะ สวนป่า อันหมู่เพี้ยนบ่เป็นใจให้นั่น คือสิไปตะโดนแล้วล่ะ ยายนงก็ได้ ก็เลยมีเพี้ยนให้กำลังใจ กล้วยนี่นะ สวนกล้วยที่ลูกชาย สวนกล้วย แต่ว่าพื้นนี้อยากเป็นน้ำพี่น้องหอม นั่นก็กล้วยหอม กล้วยหอมทอง นี่คือ ให้กำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่กำลังใจ สู้ได้ย้อน ปลูกข้าวไร่ ปลูกข้าวไฮ่ บ้านเฮาเอิ้นข้าวไฮ่ ก็บ่งามละ ก็ยาก นี่ก็ป่ายาง ลูกชาย อยู่กันนานๆ โบนัสเพิ่นก็ได้ ยายนงก็เฮ็ดไปหั่นละ ทำไปเรื่อยๆ ว่า ผักหวานงามเก่งเพี้ยนๆ ต้นบักใหญ่แล้ว ต้นผักหวาน เป็น อันผู้เฮ็ดเป็นก็ง่ายบ่ยาก สำหรับน้องๆ ผู้เข้ามาใหม่ก็ พอสมได้ก็สมให้กันให้มันแน่นๆ จับมือกันแน่นๆ ผักหวานงามเก่งเพี้ยนๆ ต้นบักใหญ่แล้ว ต้นผักหวาน เป็น มันบ่แม่นราบรื่น คือจั่งเฮาคิดไว้ ยิ่งเฮ็ดบ่เป็นเท่าใดยิ่งยาก ให้ผู้ติดตามให้โอกาสยายนงได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณหลายๆ นี่ก็ต้องให้มันสมบูรณ์แบบ มีเวลาก็บ่ได้หลาย ก็ได้น้อยๆ ก็ยังดีจ้า เพี้ยนๆ ทุกคน จะเข้าไปชมให้จบคลิปเลยจ้า ยายนงจะเป็นคนซื่อตรงทุกอย่างทุกอัน การไปเร็วไปช้า ช้าไล่ก็บ่ดี เร็วไล่ก็บ่ดี ไปพอดี เพี้ยนๆ ให้กำลังใจกับยายนงที่จะได้ต่อสู้ต่อไป ด้วยแล้ว ไม่ใช่หมาเราจ้า เป็นหมาข้างบ้าน หมา งามจัง ตะไคร้กอใหญ่ๆ เลย ฝนบ่มีช่วงนี้นะ มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วฝนบ่ตก บ้านยายนงนะ สงสัยจะหมดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เอา